อุกกาบาตหิน เหล็ก สวัสดีทุกคน ข้าคืออุกกาบาตหิน เหล็กหรือที่เรียกกันว่ายีผู้มาจากการรวมตัวของหินและโลหะยีข้ามีความพิเศษและน่าทึ่งเพราะข้าประกอบด้วยทั้งวัตถุหินและโลหะข้าคือหลักฐานที่บ่งบอกถึงการผสมผสานของวัสดุต่างๆที่เกิดขึ้นในระบบสุริยะข้ามีต้นกำเนิดมาจากบริเวณรอยต่อระหว่างแกนกลางเหล็กและชั้นหินของดาวเคราะห์น้อยที่ผ่านกระบวนการแยกชั้นข้าแบ่งออกเป็นสองกลุ่มหลักคือพาลาไซต์และเมโซไซเดอไรต์สำหรับพาลาไซต์ข้าประกอบด้วยคริสตัลของโอลิวีนที่ถูกฝังอยู่ในแมทริกซ์ของเหล็กนิกเกิลลักษณะนี้ทำให้ข้ามีความงดงามและหายากคริสตัลโอลิวีนที่โปร่งแสงมักถูกนำมาใช้ทำเครื่องประดับที่มีความสวยงามและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวส่วนเมโซไซเดอไรต์ข้าคือการผสมผสานระหว่างหินอุกกาบาตและโลหะเหล็กนิกเกิลกระบวนการชนกันของวัตถุในอวกาศทำให้วัสดุหินและโลหะผสมผสานกันอย่างซับซ้อนซึ่งเป็นหลักฐานที่สำคัญของการชนกันและการรวมตัวของดาวเคราะห์น้อยการเดินทางมายังโลกของข้าเริ่มจากการชนกันระหว่างดาวเคราะห์น้อยในแถบหลัก เมื่อข้าถูกปลดปล่อยออกมาข้าก็ล่องลอยไปในอวกาศจนในที่สุดก็มาถึงโลกเมื่อข้าตกลงสู่พื้นโลกนักวิทยาศาสตร์ต่างพากันสนใจและศึกษาข้าเพื่อเข้าใจถึงกระบวนการที่เกิดขึ้นในยุคแรกของระบบสุริยะข้าเป็นตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบของการรวมตัวของวัตถุต่างๆในอวกาศการศึกษาข้าช่วยให้นักวิทยาศาสตร์สามารถเข้าใจถึงกระบวนการแยกชั้นในดาวเคราะห์น้อยและการเกิดขึ้นของวัสดุที่หลากหลายบนดาวเคราะห์นอกจากการให้ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์แล้วข้ายังมีความสำคัญในด้านศิลปะและวัฒนธรรมด้วยความงดงามและความหายากของข้าข้าถูกนำมาใช้ทำเครื่องประดับและงานศิลปะที่มีความเป็นเอกลักษณ์ข้าคือผู้บอกเล่าเรื่องราวของการรวมตัวและการเปลี่ยนแปลงในอวกาศขอให้พวกเจ้ายังคงสนใจและศึกษาเราเพื่อเปิดเผยความลับที่ซ่อนอยู่ในตัวข้าและเข้าใจถึงความมหัศจรรย์ของจักรวาล ดูจบแล้วฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป